TakleeGenesis ภาพยนตร์ไซไฟฟอร์มยักษ์แห่งปี หรือจริงๆ อาจจะพูดได้ว่า TakleeGenesis เป็นภาพยนตร์ไซไฟฟอร์มยักษ์ในรอบหลายๆ ปีเลยก็ยังได้ครับ จัดเต็มในทุกๆทางเท่าที่จะเป็นไปได้ ทั้งนักแสดงนำอย่างพอลล่าเทเลอร์ที่ห่างหายจากจอภาพยนตร์ไปอย่างยาวนาน สมทบด้วยทีมนักแสดงชั้นนำอีกมากมาย และเสริมด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกสุดอลังการในแบบที่ไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นในภาพยนตร์ไทย นับว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีความทะเยอทะยานสูงมากๆครับ และด้วยความทะเยอทะยานของ TakleeGenesis ก็ทำให้ผมนึกถึงนิยายดังเรื่องหนึ่งที่ทุกคนน่าจะได้เห็นจากปกคลิปของเราไปแล้ว และนิยายที่ว่านี้ก็คือเพชรพระอุมานั่นเองครับ เพราะถ้าหาก TakleeGenesis เป็นตัวแทนความทะเยอทะยานฝั่งภาพยนตร์ เพชรพระอุมาก็คงเป็นตัวแทนความทะเยอทะยานฝั่งนิยายได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งความจริงทั้งสองเรื่องนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกันเลยนะครับ เนื้อเรื่องก็คนละแนวทาง จุดเน้นก็เน้นกันคนละอย่าง แต่อาจจะด้วยความชอบและความสนใจที่ใกล้เคียงกันของผู้สร้างของทั้งสองเรื่องทำให้เมื่อเรามาดูที่องค์ประกอบในการเล่าเรื่องของทั้งสองเรื่องแล้ว เราจะพบว่ามีองค์ประกอบที่ใกล้เคียงกันอยู่เยอะพอสมควรครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้ครับ จุดร่วมแห่งความทะเยอทะยานของเพชรพระอุมาและ TakleeGenesis การตามหาคนหาย ทั้ง TakleeGenesis และเพชรพระอุมามีการดำเนินเนื้อเรื่องในการตามหาคนหายด้วยกันทั้งคู่ครับ โดยทั้งสองเรื่องจะใช้ประเด็นนี้ในการผลักดันตัวละครหลักของเรื่องให้ออกผจญภัยหรือทำภารกิจบางอย่าง ซึ่งใน TakleeGenesis จะเป็นเรื่องราวของสเตลล่าที่รับบทโดยพอลล่าเทเลอร์ ลูกสาวที่ต้องทำภารกิจในการตามหาพ่อผู้สูญหายไปนานกว่า สามสิบ ปี ภารกิจนี้จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เธอต้องออกผจญภัยไปเจอกับสิ่งต่างๆที่เหนือความคาดหมายนั่นเองครับส่วนทางด้านของเพชรพระอุมาจะเป็นเรื่องราวการออกเดินทางของสองพี่น้อง อย่างคุณชายเชษฐาวราริศและคุณหญิงดารินวราริศพร้อมกับเพื่อนซี้อย่างคุณชัยยันอนันตรัยที่ต้องว่าจ้างพรานใหญ่รพินไพรวันให้นำทางเพื่อออกเดินทางตามหาคุณชายอนุชาวราริศน้องชายคนกลางของตระกูลผู้หายสาบสูญไปนานนับปี และการเดินทางในครั้งนี้ก็จะทำให้พวกเขาต้องพบเจอกับเรื่องราวที่คาดไม่ถึงเช่นเดียวกันครับ ภัยร้ายจากสัตว์ยักษ์ในตัวอย่างของ TakleeGenesis ที่ปล่อยออกมา เราจะเห็นว่ามีไคจูปรากฏตัวออกมาอยู่หลายตัวเลยนะครับ มีทั้งเจ้าตัวที่หน้าตาประหลาดตัวนี้ ทั้งแย้ยักษ์แล้วก็ทีเร็ก เช่นเดียวกับในนิยายเพชรพระอุมาครับ ที่คณะเดินทางจะต้องผจญกับภัยร้ายจากสัตว์ยักษ์มากมาย โดยเฉพาะเจ้าทีเร็กที่จะเป็นวายร้ายหลักของเรื่องในตอนที่มีชื่อว่าป่าโลกล้านปี หนึ่งในตอนที่สนุกและน่าตื่นตาตื่นใจมากที่สุดของนิยายเพชรพระอุมาครับและการที่เราได้เห็นว่าใน TakleeGenesis เองก็มีทีเร็กเหมือนกัน มันทำให้ผมเองอดที่จะแอบจินตนาการไม่ได้จริงๆครับว่าถ้าเพชรพระอุมาในตอนป่าโลกล้านปีมีโอกาสได้ถูกทำเป็นภาพยนตร์ขึ้นมา แล้วเราได้เห็นคณะเดินทางใช้ธนูติดระเบิดสู้กับทีเร็กในงานสร้างที่มีคอมพิวเตอร์กราฟิกระดับเดียวกับ TakleeGenesis มันจะน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนกันนะ สงครามเวียดนาม ทั้งเพชรพระอุมาและ TAKLEE GENESIS มีการใช้ฉากหลังเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกับสงครามเวียดนามด้วยกันทั้งคู่นะครับ ใน TAKLEE GENESIS จากตัวอย่างเราจะเห็นว่าความวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเรื่องจะมีต้นเหตุมาจากการทดลองของทหารอเมริกันในค่ายรามสูรและถึงแม้ว่า TAKLEE GENESIS จะไม่ได้ดำเนินเนื้อเรื่องในช่วงเวลาสงครามเวียดนามตลอดทั้งเรื่อง แต่เนื้อหาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสงครามเวียดนามก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆครับ ส่วนทางด้านของเพชรพระอุมาทั้งภาคที่หนึ่งและภาคสมบูรณ์ก็จะดำเนินเนื้อเรื่องในช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกับสงครามเวียดนามด้วยกันทั้งคู่ครับ โดยเฉพาะในภาคสมบูรณ์ที่แกนหลักของเรื่องก็คือการที่พระเอกของเรื่องอย่างรพินทร์ไพรวัลย์ต้องนำทางสายลับอเมริกันเพื่อออกเดินทางตามหาเครื่องบินบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์อาวุธลับไม้ตายสุดท้ายของทหารอเมริกันนั่นเองครับ การย้อนเวลาเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าใน TAKLEE GENESIS เรื่องการย้อนเวลาจะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเรื่องที่ถูกชูขึ้นมาและยังถูกใช้เป็นคำโปรยโปรโมทในโปสเตอร์ด้วยว่าข้ามเวลาสู่ภารกิจพลิกจักรวาลฉะนั้นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องมากๆแน่นอนครับ ส่วนในเพชรพระอุมาครับจะไม่ได้มีการเล่าเรื่องของการย้อนเวลาโดยตรงแต่จะมีการหยิบเอาเรื่องราวของเวลาที่ใกล้เคียงกันมาเล่าแทนเช่นในดินแดนลึกลับที่มีชื่อว่ามรกตนครจะเป็นดินแดนที่มีกาลเวลาไม่ตรงกับโลกภายนอกทำให้นาฬิกาจากโลกภายนอกไม่สามารถอ่านค่าเวลาในดินแดนนั้นได้หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือในดินแดนป่าโลกล้านปีภาคสมบูรณ์ของเพชรพระอุมาจะมีการอธิบายถึงการมีอยู่ของสัตว์ดึกดำบรรพ์ในดินแดนนี้ว่าดินแดนนี้เป็นดินแดนที่มีการซ้อนเหลื่อมของกาลเวลาทำให้สัตว์จากอดีตกาลเหล่านี้สามารถปรากฏตัวขึ้นมาได้เป็นครั้งเป็นคราวในแบบที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ครับ การผสมผสานการเล่าเรื่องราวระหว่างวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์ ถึงแม้ว่าในนิยายเพชรพระอุมาจะเต็มไปด้วยเรื่องราวเหนือธรรมชาติทั้งภูตผีทั้งเวทมนต์แต่เพชรพระอุมาก็ไม่ได้เอะอะอะไรก็จะไสยศาสตร์อย่างเดียวนะครับเพราะว่าส่วนไหนที่มันควรจะต้องสมเหตุสมผลเพชรพระอุมาก็จะพยายามอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์อย่างมีเหตุผลให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกันครับยกตัวอย่างเช่นความรู้เกี่ยวกับอาวุธปืนและแรงระเบิดความรู้เกี่ยวกับธรณีวิทยาและโบราณคดีความรู้ต่างๆเหล่านี้ที่ปรากฏในนิยายเพชรพระอุมาก็มักจะถูกอธิบายอย่างละเอียดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้มีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดครับส่วนใน TAKLEE GENESIS จะมีความคล้ายคลึงในแบบที่กลับด้านกันนะครับกล่าวก็คือใน TAKLEE GENESIS จะมีการเล่าเรื่องที่เน้นไปทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับกาลเวลาและอวกาศแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีการหยอดความเชื่อทางไสยศาสตร์เข้ามาในตัวอย่างให้เราได้เห็นกันด้วยครับอันจะเห็นได้จากฉากที่มีชาวบ้านกำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างกับหุ่นหน้าตาพิลึกรวมไปถึงฉากที่ตัวละครเอกอย่างสเตลล่ามีการเอ่ยถึงโลกของผีด้วยซึ่งเราก็ยังไม่รู้ครับว่าไสยศาสตร์ที่ถูกพูดถึงในเรื่องนี้จะถูกเล่าออกมาในรูปแบบไหนอาจจะเล่าว่าแท้จริงแล้วมันเป็นเรื่องของมิติทับซ้อนหรืออาจจะเป็นผลการทดลองจากโปรเจกต์ TAKLEE GENESIS ก็ได้ครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันในหนังเต็มอีกที นี่ก็คือองค์ประกอบต่างๆ ซึ่งมีความใกล้เคียงกันที่ถูกนำมาใช้ในการดำเนินเรื่องของทั้งตาคลีเจเนซิสและเพชรพระอุมาครับ และไม่ว่าจะด้วยกระบวนการคิดแบบไหนก็ตาม ที่เป็นตัวขับเคลื่อนในการสร้างองค์ประกอบเหล่านี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้สร้างและผู้เขียนของทั้งสองเรื่อง หยิบเอาเรื่องราวเหล่านี้มาใช้เหมือนกันก็คือ ความทะเยอทะยานนั่นเองครับ ความทะเยอทะยานที่อยากจะทำให้เรื่องราวของตนเองนั้นน่าตื่นตาตื่นใจ ความทะเยอทะยานที่ต้องการจะทำให้เรื่องราวของตนนั้นสามารถทัดเทียมกับระดับสากลได้ ซึ่งในรูปแบบของนิยาย เพชรพระอุมาได้พิสูจน์แล้วว่าวัตถุดิบที่ดูไม่เข้ากันเหล่านี้ ถ้าเราใช้มันเป็น มันก็จะเป็นเรื่องราวที่กลมกล่อมได้ครับ ส่วนในรูปแบบของภาพยนตร์จะทำได้แบบนั้นหรือไม่ ก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ กับ TAKLEE GENESIS สิบสอง กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ และถ้าใครดูคลิปนี้ของเราและอยากรู้จักเพชรพระอุมามากขึ้น สามารถลองหามาอ่านกันได้นะครับ เพชรพระอุมาคือผลงานการเขียนของคุณฉัตรชัยวิเศษสุวรรณภูมิ เจ้าของนามปากกาพนมเทียนนักเขียนผู้ล่วงลับ เป็นนวนิยายที่ยาวที่สุดของไทย ด้วยเนื้อหาที่แบ่งออกเป็นสองภาค ภาคละ ยี่สิบสี่ เล่ม ความยาวรวมกันทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันสี่สิบแปด หน้า เป็นนิยายที่ควรค่าแก่การหามาอ่านมากๆอีกเรื่องหนึ่งครับ โดยเฉพาะภาคที่หนึ่งที่บอกได้เลยว่าสนุกมากๆครับ แต่หากใครไม่ถนัดหรือไม่มีเวลาอ่านก็สามารถไปฟังแทนได้นะครับ ช่องทางที่เราแนะนำก็คือช่อง YouTube ของลุงสองยามครับ เนื่องจากเป็นช่องที่มีการเช่าลิขสิทธิ์อย่างถูกต้อง และถ้าหากใครชอบคอนเทนต์นี้ของเราครับ คอนเทนต์นี้ของเรามีชื่อว่าหนังทอด PODCAST PODCAST สั้นๆที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของหนังให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ในช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า The Tehcarus และสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ